เล่นมาตั้งนานก็ไม่โหดสักที เติม Robux ดีแม่งเลยไหมเนี่ย นี่ซุปเปอร์ไซยา นี่โหมดสัตว์หางก็มี คุณจะใช้ชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นเมื่อเติม Robux กับร้านลาวาบักสนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ
Robux หมดโอ้ยเติมร้านไหนดีล่ะครับเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหมดัมมี่อยากเติม Robux กันเหรอ งั้นต้องเติมร้านเอลิทช็อปเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆ สะดวกสบาย สนใจซื้อลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับ
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้จะพบกันอีกแล้วนะครับใน bestevil รายการแห่งความชั่วร้าย
เอาแบบเดิมอะ <laughs> โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบนะครับ อยู่กับผม bestevil รายการแห่งความชั่วร้ายนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปดู เอ็น พี ซี ลับเออหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับ อาจจะเคยพบเคยเจอเคยเห็นมาก่อน แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับ อันนี้ชัวร์เลยว่าหลายคนไม่เคยรู้เล่น Blox Fruits มา มาถึง New World แล้ว เคยมาสัมผัสทุกเกาะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอาวุธกูได้ครบ ผลปีศาจครบ แต่ ไม่เคยเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้มาก่อนนะ เชื่อพี่เชื่อว่าแน่นอนต้องมีนะครับ ต้องมี คุณผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะว่า เอ็น พี ซี ตัวนี้มันอยู่ที่ไหนนะเป็น เอ็น พี ซี ลับคุณผู้ชมครับ และตอนแรกคุณผู้ชมต้องมาที่เกาะนี้ก่อนครับขั้นแรกนะอ่าให้คุณผู้ชมนะครับมาที่ New World แล้วก็มาที่เกาะอันเนี้ยเกาะสุดท้ายเนี่ยเกาะสุดท้ายที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือเราจะมาฟาร์มเวลเก็บเวลกันที่นี่นะครับซึ่งต้องขอบคุณน้อง I am Philip Farm นะเป็นรองหัวหน้า clan นั่นเองนะครับพี่แต่งตั้งให้นะครับก็ตอนนี้ได้เก็บเวลไม่ใช่เก็บเวลเก็บค่า mastery ผลโอเปไอพี่นะครับเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กูใช้ skill เพลินมาก <laughs> ดูดิคุณผู้ชมนี่นี่ยกมาแล้วนี่ ปล่อยใส่หัวเออแบบนี้หรือว่าจะใช้ ulti ก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปใกล้ๆก่อน ปึ๊บได้ skill C นี่ครับ skill C เป็นไงชุงชิงชุงชิงเออกระเด็นตกน้ำเอ้ยยังไม่ตกน้ำคุณผู้ชมครับ ulti บ้างเป็นไง นี่นะเรียบร้อยครับ ulti แล้วครับเฮ้ยโดนสองเหรอ เฮ้ยโดนสองตัวคุณผู้ชม นี่แต่ตัวนั้นน่าจะโดนเต็มๆเอ้ามี delay การโดนโอเคครับเราปล่อย monster ไปก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนไม่ได้ย้ายมันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมทำการมาที่เกาะหิมะตรงนี้นะครับเกาะหิมะที่ New World นะครับจากนั้นคุณผู้ชมจะเห็นไอ้นี่ไหมเห็นอะไรไหมนี่เป็นโรงงานสมายครับผมคุณผู้ชมครับโรงงานสมายอีกอีกที่หนึ่งนะครับอีกที่หนึ่งโรงงานสมายเขาเรียกอะไรชื่อว่าเกาะพังฮาศาสตร์นะครับอ่ะให้เราเนี่ยมาที่เกาะพังฮาศาสตร์ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกอ่ะก็จะเห็นฝั่งที่เป็นน้ำแข็งฝั่งที่เป็นอ่าความร้อนแมกมาลาวาใช่ไหมให้เรามาที่ฝั่งน้ำแข็งครับผมคุณผู้ชมก็จะเห็นโรงงานสมายนะครับเวอร์ชันรุ่นศูนย์ศูนย์สามนะครับโรงงานที่สามที่เวก้าพังได้มาทำเอาไว้นะครับซึ่งซีซ่าน่าจะดำเนินการอยู่นะครับในพังอาศาสตร์ตอนที่เราได้ดูอนิเมะไปนั่นแหละโอเคคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการเข้ามาในนี้ครับผมอ่าเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเจอกับ นี่ครับเป็นห้องเป็นห้องอะไรสักอย่างที่เป็นแผงควบคุมนะครับระบบนะครับระบบดิจิตอลให้เราทำการพิมพ์โค้ดเข้าไปนะครับเพื่อเปิดประตูนั่นเองนะครับเข้าไปได้โดยการเปิดประตูก่อนวิธีเปิดประตูก็คือคุณผู้ชมต้องเลือกสีนะครับเลือกสีของตรงนี้นะครับให้เรามากดปุ่มดูนะ ตึ๊ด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 เห็นไหมอ่าก็จะเปิดเพลงแบกโลงมานั่นเองครับเมื่อกี้ คุณผู้ชมเราต้องกดสีให้ถูกต้องถ้าเกิดว่าถูกต้องแล้วประตูก็จะทำการเปิดนะครับถามว่าประตูอยู่ตรงไหนล่ะก็จะอยู่ด้านข้างกำแพงตรงนี้นะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะเปิดออกนะครับเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะเวลามันเปิดนะตอนนี้คือไม่มีอะไรนะผมให้พาคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับตอนนี้คือยังไม่มีอะไรเห็นไหมเห็นไหมไม่มีอะไรนะครับไม่สามารถเข้าอะไรได้นะตรงเนี้ย ผมอยากให้คุณผู้ชมโฟกัสตรงนี้อย่างเดียวเลยนะครับตรงอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่มีนะครับโอเค ก็สีที่มันจะเปิดประตูให้เราเนี่ยคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องเปลี่ยนสีให้ถูกต้องดังนี้ครับผมอ่ะผมจะบอกให้นะครับอันนี้เป็นสีแดงก่อนนะครับ อ่ามาแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูกดเลยทำไมเนี่ยแดงแดงน้ำเงินนะครับแดงน้ำเงินแล้วใช่ไหมแดงน้ำเงินแล้วก็เขียวครับผมเขียวปั๊บเขียวแล้วใช่ไหมแล้วก็น้ำเงินครับอันสุดท้ายเป็นน้ำเงินนะครับแดงเขียว เอ้ยแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินโอเคกดเป็นน้ำเงินครับ ปึ๊บเห็นไหมคุณผู้ชมดูด้านขวาดิเห็นไหมเออมันจะมีช่องว่างออกมานะโผล่ออกมานะเป็นช่องให้เราทำการเดินเข้าไปได้นั่นเองนะครับมาผมจะพาไปดูนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ถามว่ามันเกี่ยวกับอัปเดตสิบเอ็ดยังไงเกี่ยวกับอัปเดตต่อไปยังไงคุณผู้ชมอ่าพามาดูเลยนะครับ ชื่อมันก็เขาเรียกอะไรวะคือคำพูดมันบอกอ่ะมันบอกเป็นในๆว่าเกี่ยวกับอัปเดตสิบเอ็ดแต่ว่าตอนนี้นะครับใน patch ปัจจุบันนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับได้แต่ยืนโง่ๆอยู่ในโรงงานนี้ครับนี่ครับดูครับเขาชื่อว่า Mysterious Scientist นะครับอ่าน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เคร่งเครียดอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะกูแปลว่าโอเคกดคุยไปครับผมคุณผู้ชมครับคุยไปนี่ครับเห็นไหมเมื่อกี้เขายิ้มก่อนนะเป็นอีเป็นอีโมจิยิ้มยิ้มนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ายิ้มทำไมนะครับสงสัยดมกาวบ่อยนะครับโอเคนี่ครับคำพูดนี้ของเขานะครับมีความหมายกับเรามาก coming next update เออ คุณผู้ชม coming next update นะครับมาในเวลาอัปเดตอัปเดตถัดไปคุณผู้ชม เป็นไงเป็นไงเพียงเท่านี้ก็จะสะเทือนขวัญให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับว่าคนที่รออัปเดตสิบเอ็ดนะครับบอกเลยว่ามีแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้มันจะทำอะไรได้นะครับนะแล้วก็เราเนี่ยเข้าสู่ช่วงมโนเลยแล้วกันนะครับเราเนี่ยคิดอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากการตื่นของผลปีศาจใช่ไหมที่เรารอคอยกันแล้วก็คลิป เมื่อเมื่อวันก่อนที่ผมได้ปล่อยไปนะครับเกี่ยวกับสปอยอัปเดตสิบเอ็ดนะครับการตื่นพลังของผลปีศาจนะครับเห็นไหมคือไอ้เจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับอาจจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปลุกพลังได้ทำให้ผลปีศาจของเราตื่นได้คุณผู้ชมครับมันต้องเกี่ยวอะไรกันแน่นอนอ่ะแล้วมันยิ่งอยู่ในโรงงาน โรงงานสมายอ่ะคุณผู้ชมครับโรงงานสมายที่พังฮาศาสตร์นะครับมันต้องเกี่ยวอะไรกับผลปีศาจแน่นอนนะครับอาจจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่จะให้เราเนี่ยทำ quest ตื่นนั่นเองนะครับพี่ก็ไม่รู้นะเดาไปก่อนนะครับอ่ะเราก็พามาดู เอ็น พี ซี กันเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการมโนอีกล้วนๆเลยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นเกาะล่าสุดใช่ไหมคุณผู้ชมครับเป็นเกาะพังฮาศาสตร์นะครับที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับเกาะล่าสุดเลยนะก็เดี๋ยวเราจะมโนต่อไปเลยนะครับว่าเกาะต่อไปที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นเกาะอะไรบ้างคุณผู้ชมครับ อ่ามีพังฮาศาสตร์แล้วมีเดดโรซ่าแล้วคุณผู้ชมครับแล้วก็มี เกาะอื่นๆอีกมากมายที่ที่โลกเก่านะครับที่โลกเก่าก็มีเกาะเอ่ออะไรนะเกาะบากี้เอ้ยเกาะเอ่อเกาะอิมเพลดาวคุกอิมเพลดาวก็มีเกาะแมกมาก็ยังแล้วก็เกาะ วอเตอร์เซเว่นก็มีแล้วเกาะลอยฟ้าอะไรแบบนี้ก็ยังเยอะแยะมากมายเกาะเงือกก็มีนะครับอ่ะแล้วก็มีเกาะอะไรบ้างที่ยังไม่เพิ่มเข้ามานะครับเราขอมโนเลยแล้วกันนะครับ <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าจะเชื่อพี่ขอให้เชื่อแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ คุณต้องตัดสินใจเอง <laughs> โอเคไหมคุณผู้ชมครับโอเคเกาะที่ผมจะมโนต่อไปนี้นะครับก็คือเกาะต่อไปเลยคุณผู้ชมครับต่อจากหลังจากที่ลูฟี่ล่องแล่นเรือไปที่เดโรซ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะมีเขาเรียกอะไรเป็นเป็นตอนย่อยๆอีกนิดนิดนึงก็คือมีบอส mini boss นิดๆก็คือไอตัวที่มันใช้เขาเรียกอะไรว่าเป็นเหล็กเป็นเหล็กเป็นเป็นเหล็กเหลวเป็นเงินอะไรสักอย่างเป็นเงินรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดนะก็จะเป็นเกาะเกี่ยวกับเงินนะครับอาจจะมีเกาะนั้นเพิ่มเข้ามานะครับเกาะเงินเกาะเงินนั่นเองนะครับก็จะมีบอสบอสเงินนะครับทำให้เราได้ไปสู้กับบอสเงินนะครับต่อจากเดโรซ่านะครับถามว่าต่อจากตรงนั้นแล้วจะเป็นเกาะอะไรก็น่าจะเป็นเกาะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ช้างไอ้ช้างมันชื่ออะไรวะโซโซเกาะโซคุณผู้ชมครับเกาะโซนะครับเกาะเกาะโซเนี่ยเกิดจากไม่ใช่เกาะนะครับคือมันเป็นช้างเป็นเกาะที่อยู่บนช้างหรือว่าเป็นช้างที่มีเกาะอยู่ด้านหลังอะไรสักอย่างนั่นแหละสักอย่างหนึ่ง <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับก็เกาะโซเนี่ยหรือว่าชื่อช้างของมันเนี่ยสุนิชาเออเจ้าสุนิเจ้าช้างสุนิชาเนี่ยชื่อแม่งโคตรไทยเลยนะครับคือเจ้าช้างสุนิชาเนี่ยมันจะมีหลังของมันนะครับเป็นดินพอกไว้อยู่ก็คือเป็นเกาะให้พวกเผ่ามิงอาศัยอยู่นะครับน่าจะมีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วแหละซึ่งเจ้าเกาะโซเนี่ยถ้าเกิดว่ามีจริงๆคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะต้องเดินหากันนิดนึงนะครับ แอดมินเขาอาจจะทำเป็น <laughs> เขาเรียกเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณน้ำก่อนแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนแอดมินเขาอาจจะสร้างเป็นช้างแบบตัวสูงใหญ่โตมโหฬารคุณผู้ชมครับแล้วก็เดินไปเดินมารอบ map นะครับและเราเนี่ยจะไปหาช้างนั้นได้เราก็ต้องเดินตามก็ต้องนั่งเรือตามไปนะครับจนกว่าจะเจอนั่นเองนะครับคือช้างมันจะเดินอยู่ตลอดเวลาเว้ยแล้วใครอยากทำ quest ทำอะไรก็ต้องตามช้างตัวนั้นไปนะครับ <laughs> อันนี้คือที่มโนนะถ้าเกิดว่าเกาะโซมาจริงๆก็น่าน่าจะประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมครับเออนั่นแหละเป็นที่เก็บเวลใหม่ของเรานะครับส่วนเกาะต่อไปที่เพิ่มเข้ามานะครับ เออมโนอีกนะครับหลังจากเกาะโซแล้วใช่ไหม พวกลูฟี่ก็เดินทางไปยังเกาะ โฮเค้กครับผมเออเกาะของสี่จักรพรรดิบิ๊กมัมนะครับหรือไม่ก็อาจจะมี world world ถัดไปใหม่ก็ได้นะครับนอกจาก New World แล้วนะครับอาจจะเป็น world อื่นเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกาะโฮเค้กจะเอามาแค่เกาะเดียวหรือว่าเกาะพันธมิตรรอบๆอ่ะก็คือมันจะมีเกาะโกโก้เกาะ อะไรนะเยอะแยะมากเกาะแซนด์วิชเกาะอะไรที่เกี่ยวกับอาหารหวานนะคุณผู้ชมครับเยอะมากนะครับในบริเวณของโซนที่บิ๊กมัมดูแลอยู่นะครับมันมีอะไรมีเกาะโกโก้มีเกาะ เยลลี่เกาะอะไรไม่รู้อันนี้คือพี่มโนเอานะครับในการ์ตูนก็มีแต่พี่เรียกชื่อเกาะไม่ถูกนะว่ามันชื่อเกาะอะไรนะเกี่ยวกับพวกวัตถุดิบในการทำขนมของหวานต่างๆเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับซึ่งซึ่งถ้าจะเอามาทั้งอ่าทั้งพื้นที่ของบิ๊กมัมเนี่ยพี่ว่าน่าจะไม่พอในใน New World แล้วแหละคงจะต้องไป World อื่นกันต่อนะครับแต่ถ้าเอามาเกาะเดียวเพียงเพียงแค่เกาะโฮเค้กก็โอเคอยู่นะครับอาจจะตั้งเกาะโฮเค้กขึ้นมานะครับแล้วก็มีบอสก็คือบิ๊กมัมนั่นเองครับไปสู้กับบิ๊กมัมนะครับคุณผู้ชมครับประมาณนั้นนะครับส่วนเกาะต่อมาที่ต้องเพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือเกาะเกาะวาโนคุนินั่นเองคุณผู้ชมครับ วาโนคุนินะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับบอสก็น่าจะเป็นไคโดนะครับคุณผู้ชมครับในลำดับถัดไปนั่นเองนะครับไปตบไคโดกันอย่างเมามันตุ้มตามตุ้มตามนะครับแต่ก่อนถึงไคโดอาจจะมีมอนให้เก็บเวลก่อนนะครับอาจจะเป็นพวกลูกสมุนไคโดไอ้เจ้าฮอคคินอะไรแบบนี้หรือว่าไอ้พวกเด็กเรกไอ้พวกที่แปลงร่างเป็นสัตว์ได้สู้กับแจ็คเออสู้กับแจ็คคิงควีนภัยพิบัติทั้งหลายทั้งแหล่นะครับสู้กันให้หมดเลยแล้วก็เอ่อบอสโหดสุดต้องต้องหาของมาทำ quest เหมือนโดฟามิงโก้เห็นไหมที่ต้องหาของแล้วถึงจะเข้าห้องนั้นได้ก็คืออาจจะต้องหาของ เพื่อมาใช้ในการปลดล็อกเข้าห้องไคโดสู้กับไคโด หรือไม่ก็มามาแบบมาสู้เหมือนมาสู้กับรอก็ได้นะไคโดอาจจะต้องใช้ของยากหน่อยคุณผู้ชมครับเข้าไปสู้กับไคโดต้องไปกันแบบตีละสิบคนอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เป็นเป็นบอสโลกไปเลยเป็น raid boss นะครับคุณผู้ชมครับคล้ายๆกับหนวดขาว คล้ายๆกับหนวดขาวหรือหนวดดำอะไรประมาณนี้คุณผู้ชมครับหรือไม่ก็ทำเป็นแบบรอก็ได้ก็คือต้องต้องเข้าไป ในในนั้นแหละใน warp อะหลายคนถึงจะสู้ได้แบบนี้ก็ได้คุณผู้ชมครับนั่นแหละบอสไคโดถ้าเกิดวาโนโคนิมาจริงๆนะครับส่วนบอสบิ๊กมัมก็เหมือนกันนะครับที่โฮเค้กถ้าทำไปในแนวนั้นก็ใช่เลยนะครับนี่แหละโอเคคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นการพามาดู เอ็น พี ซี อัปเดตสิบเอ็ดนะครับสำหรับการปลุกพลังของผลปีศาจนะพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเอาไว้ใช้ปลุกพลังของผลปีศาจจริงๆหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับส่วนการมโนเกาะก็น่าจะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นว่าจะมีเกาะอะไรเพิ่มเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะและฟังความเห็นของทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับคลิปแนวนี้หรืออยากให้พี่ทำเกี่ยวกับ Blox Fruits อีกครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ได้นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า อ่ะนั่งฟังกันอยู่ตั้งนานสำหรับใครที่สนใจเสื้อสวยๆแบบนี้นะครับ Best Evil Gen Z ครับผมสามารถไปจับจองกันได้นะครับในกลุ่มของพี่เองคุณผู้ชมครับในกลุ่มของพี่นะไปจับจองกันได้นะครับ Best Evil Gen Z ราคาเพียงแค่สิบ Robux เท่านั้นนะครับไปซื้อได้นะครับกางเกงก็สิบ Robux นะใส่ครบเซ็ตก็จะเท่กว่านะครับสุดยอดมากเห็นไหมเนี่ยอ่าเสื้อ Best Evil